เพราะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผู้หญิงคนนี้จะยอมแลกและเธอก็ทำมันได้รับใช้ชาติครั้งสุดท้ายด้วยเหรียญทองโอลิมปิกผู้หญิงคนนี้จะเป็นตำนานตลอดไปเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ
Because in Paris, it's Panipak who is the best. She's going to be the best that's ever done it, is certainly in this division.
จากเด็กขี้แพ้สู่นักกีฬาเทควันโดมือหนึ่งของโลกเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจเธอเกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2540 คุณพ่อและคุณแม่เคยเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำซึ่งเทนนิสเป็นน้องเล็กสุดของบ้านโดยมีพี่2คนชื่อโบลิ่งและเบสบอล
ชีวิตมันต้องเดินตามหา
โดยจุดเปลี่ยนของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเทนนิสเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอน 9 ขวบเทนนิสลงแข่งขันเทควันโดที่จังหวัดภูเก็ตโดยมีเงินจากพ่อเป็นเดิมพันว่าถ้าได้เหรียญทองจะได้ 3,000 บาทเหรียญเงินได้ 2,000 บาทและเหรียญทองแดงได้ 1,000 บาทแต่ผลที่เทนนิสทำได้นั้นคือแพ้โดยไม่มีสิ้นดีแถมยังโดนเพื่อนล้ออีกต่างหากหลังจากวันนั้นมาทำให้เธอมีแรงผลักดันฝึกซ้อมอย่างหนักทุกเย็นและลงแข่งทุกรายการเพื่อสั่งสมประสบการณ์โดยมีคุณพ่อเป็นลมใต้ปีกผลักดันและสนับสนุนลูกสาวให้ถึงฝั่งฝัน
ความเชื่อลึกๆของครอบครัวของพ่อที่ผลักดันลูกคนนี้ว่าแบบทำได้นะทำได้ตัวเล็กๆแบบนี้ก็ทำได้ก็เลยแบบให้ออกกำลังกายจนมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้นค่ะ
เมื่อตอนเทนนิสอายุ 12 ก็เริ่มได้เหรียญทองแรกจากการแข่งขันรายการกีฬาเล็กๆและในตอนอายุ 13 ก็คว้าเหรียญทองจากรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 และนี่คือประตูเบิกทางให้กับเทนนิสเมื่อโค้ชเวยองซอกหรือโค้ชเชเห็นแววในตัวเด็กผู้หญิงคนนี้เลยเรียกตัวมาฝึกซ้อมและคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาเทควันโดตัวแทนทีมชาติไทย ในปี 2011 เทนนิสได้เข้าร่วมแข่งขันเทควันโดครั้งแรกในฐานะเยาวชนทีมชาติไทยในรายการโคเรียโอเพ่นที่ประเทศเกาหลีใต้และเธอก็คว้าเหรียญทองแรกมาได้สำเร็จและเทนนิสก็ได้คว้าเหรียญทองที่ 2 อีกครั้งที่เมืองเทเรบอกประเทศสวีเดนและได้รับคัดเลือกให้ไปเก็บตัวนักกีฬาเทควันโดโอลิมปิกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และในปี 2016 เทนนิสได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2016 รุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงที่กรุงรีโอเดจาเนโรประเทศบราซิลและ 2020 เธอกลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ทุกคนจำขึ้นใจเพราะอีกนิดเดียวเทนนิสจะแพ้คู่แข่งอย่างอาเดรียนาเซเลโซแต่เทนนิสฮึดสู้แต่ทำแต้มใน 7 วินาทีสุดท้ายทำให้เธอกลายเป็นตำนานและคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวมาได้สำเร็จ
เหรียญทองแรกของไทยครับในการแข่งขันโอลิมปิกเกมโตเกียว
เทนนิสเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยแพ้ใครมานานถึง 3 ปี 7 เดือนและกลายเป็นนักกีฬาเทควันโดมือหนึ่งของโลกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เทนนิสฝึกฝนและแข่งขันกีฬาเทควันโดแทบไม่ได้หยุดพักมาตั้งแต่เด็กจนโตทุกครั้งที่เธอลงแข่งเธอเต็มที่เสมอเสียสละทั้งร่างกายให้กับกีฬาชนิดนี้ทั้งเอ็นไขว้หน้าขาดลูกสะบ้าพังสะโพกหลวม
ถ้าเสียสละจริงๆก็คงเป็นร่างกาย ร่างกายอันนี้คือแบบ มันพังไปทั้งตัวแล้ว
และโอลิมปิกเกม 2024 นี้จะเป็นการรับใช้ชาติครั้งสุดท้ายของเธอ และเธอก็ทำมันได้สำเร็จเทนนิสคว้าเหรียญทองแรกมาให้กับประเทศไทยธงไตรรงค์ปลิวไสวท่ามกลางสนามแข่ง เพลงชาติไทยร้องดังกึกก้องอีกครั้ง และช็อตที่ทำคนไทยน้ำตาไหลไปพร้อมกัน คือเทนนิสก้มกราบโค้ชเช โค้ชคู่บุญผู้ฝึกสอน และอยู่ทุกเบื้องหลังความสำเร็จ และเทนนิสก็ได้ชี้ไปทางครอบครัว ลมใต้ปีกที่สนับสนุนเธอมาโดยตลอด เธอคือผู้หญิงที่สวยและเก่งที่สุด และต้องจารึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ว่าเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัย ตำนานนักกีฬาเทควันโดไทยกวาดแชมป์มาแล้วทุกรายการ นี่คือของขวัญวันเกิดชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ นับถือใจผู้หญิงที่เสียสละคนนี้มากๆ หลังจากนี้ไม่ว่าเทนนิสจะวางมือหรือเลือกเดินเส้นทางไหน แต่ตำนานของเธอคนไทยทุกคนจะจดจำไว้ตลอดไป